สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวสวนยางทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ได้เข้ากรีดยางตอนนี้เข้ามาหยอดกรดแล้วนะครับ ก็ เริ่มที่จะเข้าสู่สภาวะปกตินะครับของการ กรีดยางของชาวสวนยางได้แล้ว เนื่องจากว่าช่วงนี้ ทุกที่ทุกพื้นที่นะครับในประเทศ ก็มีฝนนะครับมาโดยตลอด ของบ่าวโรจน์นั้น เพิ่งจะหยุดไปเมื่อคืนนี้ก็ตกนะครับ แต่ว่าไม่แรงก็เข้ากรีดได้นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีสำหรับชาวสวนยางนะครับ แต่ว่าเรื่องราคาก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับเนาะ สำหรับวันนี้บ่าวโรจน์ก็จะมี เรื่องราวเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝาก ชาวสวนยางโดยเฉพาะมือใหม่นะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปนานเนื่องจากว่าหยุดกรีดไปหลาย เวลาเหมือนกันนะครับ วันนี้มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องของ การกรีดยางในช่วงหน้าฝนนี้นะฮะสิ่งที่ควรระวังมันก็มีหลายเรื่อง แต่วันนี้จะเอามาหนึ่งเรื่อง นะครับ ที่จะ ระวังแล้วก็ป้องกัน การเกิดโรค อีกอย่างหนึ่งของบ่าวโรจน์นะครับ ไม่ใช่ป้องกันการเกิดโรคอย่างเดียวนะครับ คือป้องกันการนำเข้าสู่เชื้อโรคนะครับ เป็น อีกช่องทางหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ แผลกรีดหรือหน้ายางที่ต่ำนะครับ เราควรหยุดได้ประมาณไหน หลายท่านนะครับ เสียดายหน้ายางก็จะ เอาจน หาที่ตั้งถ้วยยางไม่ได้นะครับ อย่างในกรณีของบาโลนั้นจะหยุดอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณห่างจาก พื้นดินคือเนื่องจากในกรณีของบาโลนั้น มันไม่มีที่ตั้งแล้วนะฮะ ก็จะหยุดอยู่ประมาณนี้ประมาณคืบหนึ่ง ของดินนะครับ ของพื้นดินนะครับ แต่ว่าปกติเห็นหลายท่านก็จะขุดหลุมลงไปอีกนะครับ เพื่อที่จะให้ ได้กรีดในหน้ายางต่ำเพราะว่า หน้ายางต่ำนั้นก็จะให้ ผลผลิตหรือพูดง่ายๆว่าไหลดีกว่านะครับ แต่ว่าในช่วงหน้าฝนนี้ก็ต้องระวังในเรื่องหนึ่งก็คือว่า เชื้อราที่อยู่ตามพื้นเนี่ยนะครับ เมื่อฝนกระทบ พื้นดินมันกระเด็นขึ้นมาใส่หน้ายางที่เรากรีดใหม่ๆเนี่ยนะครับ จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่จะทำให้เกิดการติดเชื้อรานะครับ ได้ง่าย ฉะนั้น ถ้าหน้าฝน ไม่จำเป็นจริงๆ ก็อย่าให้มันต่ำมากจนเกินไปนะครับ ก็ควรหลีกเลี่ยงนะครับ อันนี้คือ ส่วนตัวของบ่าวโรจน์นั้นก็จะมีพื้นที่สำหรับ การกรีด คือตอนนี้ก็ประมาณ ครึ่งคืบนะครับ จากรอยกรีดจนถึง พื้นดินนะครับ ก็จะหยุดนะครับคือถ้าถามว่าตั้งถ้วยได้ไหมตั้งได้อยู่นะแต่ว่าบ่าวโรจน์ไม่เอาละก็คือ กลัวว่า เชื้อราใหม่ๆที่เกิดจากฝนใหม่นะครับ ก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่จะทำให้กระเด็นขึ้นมาสู่หน้ายางโดยเฉพาะหน้ายางใหม่นะครับหน้ายางรอยกรีดใหม่ๆนี่ จะสามารถนำเข้าไปสู่ ผนังเซลล์ผนัง เนื้อเยื่อ ของต้นยางได้ง่ายขึ้นฉะนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดเชื้อติดเชื้อเราก็ควรเลี่ยงนะครับสำหรับยางหน้าต่ำจนเกินไปนะครับในช่วงหน้าฝนนะฮะ ในช่วงหน้าฝน เราก็เปลี่ยนหน้าขึ้นมาเป็น หน้าใหม่นะครับกรีดหน้าใหม่ อันนี้ก็เริ่มที่จะ ให้ผลผลิตแล้วเนื่องจากว่าได้น้ำฝนได้ ปุ๋ยได้น้ำหมักไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะ ค่อยๆเพิ่มผลผลิตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสำหรับ สวนของบ่าวโรจน์นะครับวันนี้ก็ คงจะมีเกร็ด เล็กๆน้อยๆหวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับว่า ช่วงหน้าฝนเท่านั้นนะครับที่ หน้ายางต่ำมากจนเกินไปเนี่ย ก็จะมีผลกระทบบ้าง อันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับสาเหตุหนึ่งเท่านั้นนะครับ วันนี้บ่าวโรจน์ได้นำสาเหตุหนึ่งในสาเหตุนั้นก็คือเรื่องของหน้ายางต่ำจนเกินไป ก็จะทำให้เวลาฝนตก นะครับทำให้เชื้อโรคที่อยู่ตามพื้นดินเนี่ยกระเด็นขึ้นไปสู่หน้ายางนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่จะทำให้เกิดเชื้อรานะครับได้นะครับฉะนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงนะครับหน้ายางต่ำจนเกินไปในช่วงหน้าฝนนะครับย้ำนะครับ ก็ควรที่จะ หยุดกรีดหน้าต่ำมากจนเกินไป ย้ายหน้าขึ้นมาข้างบนได้เลยนะครับสำหรับช่วงหน้าฝนนะครับผมก็ขอบคุณสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ติดตามหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ก็ขอบคุณครับ